เพื่อนปุ๋ยช่วงนี้หน้าเราไม่ดีเลย วันนี้เราต้องหาอะไรที่แบบว่าประทังผิวนิดนึง
อืม ใช่ตั้งแต่ใส่แมสใช่ไหม
แมสเอยอะไรเอยนะอืมอุ้ยตายแล้วสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ
อา สวัสดีก่อน สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่่ะนะคะ วันนี้นะคะพบกับปุณนะคะ
ปุ๋ยค่ะ
วันนี้นะคะเรากลับมานะคะใน Facebook Live The Mall Lifestore นะคะ
อา
Chat and Shop จ้า วันนี้ อี พี สิบ แล้วค่ะเพื่อนปุ๋ยค่ะ
อื้อฮือ
อย่างที่กล่าวไปข้างต้นคือคุณภาพแบบ
มีปัญหาหน้า
ไม่ไม่ดีไม่ดีเลยอากาศเอยอะไรเอย
ใช่
โควิดเอยแมสเอยอะไรเอยนะคะ ก็คือวันนี้จะพามาสกินแคร์กู้ผิวสวยทั้งตั้งแต่หัวเนี่ย
หัวจรดเท้าอา
เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องไปช็อปยังไงคะเพื่อน
ก็คือสามารถ add LINE เข้ามาได้เลยนะคะแอท
จ้า
call to order mngam นะคะ หรือด้านล่างได้เลยนะคะ
เลิศ
สแกนเข้ามาหรือว่า add เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็มาช็อปกับเราได้เลย
จ้า
อย่าลืมกดเลือกเมนู
ค่ะ
shop แบรนด์ศูนย์การค้าด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ
อาใช
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนิดนึง
่
เรามาคุณจะได้เจอกับคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งแบรนด์แรกวันนี้คุณเพื่อนปุ๋ย The Face Shop ค่ะ ซึ่งอยู่ที่ชั้นสอง The Mall Lifestore งามวงศ์วานนะคะ เราไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
นี่ไง อย่างที่บอก
อา
The Face Shop นะจ๊ะชั้นสอง
มาแล้ว
The Mall Lifestore งามวันนี้เราไม่ได้มากันสองคนนะคะ
ค่ะ ใช่
เราก็มีผู้ช่วยนักช็อปนะคะจาก
อืม
The Face Shop นะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่แพตตี้สวัสดีค่ะแนะนำนิดนึงนิดนึง
สวัสดีค่ะพี่แพตตี้
ค่ะ ชื่อแพตตี้นะคะ เป็นพนักงานจากร้าน
ค่ะ
The Face Shop สาขา The Mall งามวงศ์วานค่ะ
ค่ะนะคะ วันนี้นะคะ อยากให้พี่ช่วยเล่าถึงแบรนด์นิดนึงค่ะ
อืม
ค่ะถ้าพูดถึงแบรนด์
จ้ะ
The Face Shop นะคะ เป็นแบรนด์เครื่องสำอางนะคะ ที่ขายดี
ค่ะ
อา
อันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีนะคะ
โลด
อืม
ผลิตภายใต้บริษัท แอล จี Group ค่ะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่สกัดจากธรรมชาติ
ค่ะ อือหือ
อา
ค่ะและที่สำคัญเลยค่ะ รังสรรค์นะคะ ให้เหมาะกับผิวของสาว
อือหือ
สาวเอเชีย
เอเชียโดยเฉพาะเลยค่ะ
อ่าเอเชียโดยเฉพาะ
อืม
ใช่ค่ะได้รับการยอมรับจากลูกค้าที่ใช้จริงนะคะ
เลยค่ะ ค่ะ
ว่าเป็นแบรนด์เครื่องสำอางอันดับหนึ่งของเกาหลีเลยค่ะ
อา
เลิศมาก งั้นเรานะคะ
อาเริ่มเลยไหม?
ไม่รอช้าไปเริ่มที่
ค่ะ
อา
สินค้าตัวแรกกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะชื่อว่าเยียวรัม
ค่ะ
Plum Flower ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะ สารสกัดของเขาเลยจุดเด่นๆเลยนะคะ จะเป็นดอก
ค่ะ
Plum Flower ค่ะ
ค่ะ
ผลโกจิเบอร์รี่โสมเกาหลี แล้วก็น้ำมันดอก
อือหือ
Safflower ค่ะ
อืมเลิศ
ตัวนี้เป็นเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิว ทำให้ผิวดูมีสุขภาพดีกระจ่างใส
ค่ะ อืม
อิ่มน้ำขึ้น
ค่ะ
ทำให้ผิวเป็น glass skin เลยค่ะใช่ค่ะ
โอ้ย ราคาเท่าไหร่คะคุณพี่ขา
ราคาเท่าไรคะ?
ตอนนี้นะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าบาทค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลดเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
โอ้โฮ
โอ้ยเลิศมากนะคะ
ค่ะ
ปังมากลูกค้าแคปมาค่ะ
ต้องซื้อต้องซื้อ
แล้วส่งไปเลยนะคะที่ ไลน์ แอด ไลน์ call to order M งามนะคะ
อา
คลิกไปที่เมนูแฟนจากชาวศูนย์การค้าเนาะแล้วก็เลือกไปเลยแล้วเดี๋ยวคุณพี่เขาจัดให้แบบจัดเต็มจ้า
ใช่
นี่ ถัดมาค่ะคุณพี่ข
อาถัดไปเลย
ค่ะ
า
เป็นกันแดดค่ะ ตัวนี้จะเป็นกันแดดในส่วนของ อ่า ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของทาง The Face Shop นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ตัวแรกเลยค่ะ
อันนี้คือทั้งหมดเนาะคุณพี่
มีคะ
มีหลายสูตรเลยนะคะ
อา หลายสูตร
ค่ะ ยังไงฮะแต่ละสูตรเล่าเลย
ค่ะ
อาเริ่ม
สูตรแรก
ค่ะ
จากนี้เลย
นะคะจะเป็นสูตร อ่า Natural Sun Eco นะคะ
ค่ะ
เป็นสูตรอ่า Active Sun Cream ค่ะ
อืม
ตัวนี้นะคะจะเป็นกันแดดที่เหมาะกับคุณลูกค้าที่ต้องการเล่นกีฬากลางแจ
อ๋อ
อ่าเห้มาะสำหรับคนที่เล่นกีฬากลางแจ้งโดนจัดหนักๆอืม
ง ใช่ค่ะ อ่ากันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วก็ที่สำคัญติดทนนานด้วยค่ะ
เลิศ ค่ะ
ต่อมาตัวที่
ตัวที่
หนึ่ง
สองนะคะจะเป็น Natural Sun นะคะ
สองค่ะ ต่อเลยค่ะ
Super Perfect Sun Cream X นะคะ
ค่ะ
รุ่นนี้นะคะ อันเนี้ยเอาใจสาวๆสำหรับสาวๆที่ทำงานในออฟฟิศเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าช่วยกันแสง
อ๋อ
blue light
แสงไฟใช่
อ๋อแสง
แสงสี
ไหม
โบราณอ่าแสงสีฟ้าอ่า
ฟ้าใช่ค่ะ และยังอ่าเป็นสำหรับลูกค้าที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกวันเลยค่ะ
เลิศ เลิศ
อ๋อ ดี
ค่ะ
everyday look ต่างๆ
ดี
แบบว่าโดนไฟใน
อ่า
ใช่ปกป้องได
พื้นที่ต่างๆ ก็คือได้
ตัว
้
เลย
ต่อมานะคะจะเป็นตัวอ่า
ค่ะ
Super Aqua Sun Cream ค่ะ
อืม
ตัวนี้นะคะจะเป็นกันแดดที่ให้ความเย็นสดชื่นค่ะ
อ่า
เหมาะกับอากาศในช่วงนี้มากๆเลยค่ะ
ค่ะมา
ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น Natural Sun Eco นะคะเป็นกันแดดผสม
แปดอืม
primer ค่ะ
อ่
อ๋อ
ตัวนี้นะคะจะช่วยควบคุมความมันส่วนเกินได้ด้วยค่ะ
า เลิศสนนในราคาครับคุณพี่หรือว่ามีตัวอื่นอีกไหมมีตัวนี้
ค่ะ อ่า มีตัวตัวนี้ด้วยค่ะ
อ่าตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้คือ
ตัวนี้จะเป็นแป้งฝุ่นตัวใหม่เลยนะคะ อ่าจะเป็นแป้งฝุ่นค่ะที่ช่วยในเรื่องของควบคุมความมัน
ค่ะ อือหือ
สำหรับลูกค้าที่ต้องการพกพาสะดวกได้ง่ายอ่าเติมได้ระหว่าง
สามารถเติมได้ระหว่างวัน
อ่าโอเค
วันด้วยค่ะ
แล้วก็มีกันกันแดดด้วยถูกไหมคะอ่า
อ่ามีกันแดดด้วยค่ะ ตัวนี้ใช่ค่ะ เนื้อบางเบา ไม่มีรองพื้นค่ะ
เลิศมาก ราคายังไงคะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ วันนี้จัดโปรลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกตัวเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้คือเท่ากันราคาเท่ากันหมดเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคลดมากค่ะ กันแดดนะคะคุณลูกค้าแคปแล้วไปค่ะ ไปซื้อค่ะ แน่นอนนะคะ ถัดมาค่ะ
เป็นตัวนี้เลยค่ะ
อ่า
อ่าตัวนี้เลิศอ่ะคุณพี่เล่า
ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น cushion ค่ะ ชื่อว่าเยาวดัมฮาวันเซนโก บี บี cushion นะคะ
อื
อืม ตัว
ม
จะเป็น cushion ตัวดังที่เป็นกระแสในตอนนี้เลย
ดัง ใช่
ดังมากดีมาก
ค่ะ ตัวนี้นะคะอ่าเป็น cushion ระดับพรีเมียมเลยนะคะ
อ่า
ค่ะ
ตัวนี้นะคะสารสกัดจากโสมป่า
อือหือ
เห็ดหลินจือนะคะผงไข่มุกอัมพาแล้วก็ทองคำ
ค่ะ โอ้เลิศ
อืม
ซึ่งจะทำให้ผิวคุณลูกค้านะคะ ดูเปล่งปลั่งกระจ่างใสขึ้น
เปล่งปลั่ง
แถมยังช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย
ค่ะ อืม
ทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ขึ้นด้วยค่ะ
อ่า
อืม
สี cushion รุ่นนี้นะคะ จะมีอยู่ที่ สาม เฉดด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จะมีเป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสี
ค่ะ
light beige
อ่า
จะเหมาะกับคุณลูกค้าที่ผิวขาวอมชมพูค่ะ
อ่าสำหรับ ผิวขาว
อาของเหมาะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ปุ๋ยนะคะเพื่อนปุ๋ยยี่สิบเอ็ดได้
ใช่ได้ ซื้อหนึ่ง
เบอร์ที่อ่า
ค่ะ
เบอร์ที่สองนะคะ จะเป็นเบอร์
ค่ะ
ยี่สิบสามค่ะ
อา
ตัวนี้ Natural Beige นะคะ
อ๋อสิบ
สำหรับลูกค้าผิวขาวเหลือง
อ่า เป็นแบบ
อา
ค่ะ
อ่า สีธรรมชาติ
ดิฉันค่ะอ่าได้ ดิฉันก็คือเบอร์ยี่สิบสามจ้ะ
เบอร์สุดท้ายนะคะจะเป็นอ่าเบอร์ ยี่สิบห้า ค่ะ ผิวอ่าสี
ค่ะ
sand beige นะคะ
อา
ตัวนี้จะเหมาะกับลูกค้าที่ผิว
ผสมหรือ
ผิว
ผสมอ่ะ
เปล่า
ผสมอา
ผิวอ่าผสมผิวน้ำผึ้งหรือว่า
อ่
อา
ผิวสอง
า
เลิศ
สีแบบนี้ค่ะ ซื้อตลับจริง แถมฟรี refill ด้านในเซตด้วยค่ะ
อา ค่ะ
ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
โอ๊ยตาย
ราคาดีมาก
คุณขา cushion เกาหลีในราคาที่ดีมากแล้วก็ส่วนผสมที่แบบว่าอัดแน่นไปด้วย
ใช่เป็นแบบ
ปังมาก
คุณภาพ
ธรรมชาติ
ใช่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ตัวเยวาดำเนาะ
แต่ว่า ยังมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิก เพียงคุณลูกค้านะคะ แจ้งเป็นเบอร์โทรที่เป็นสมาชิกนะคะ จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ
โอ้ยฟังไม่ไหว
ค่ะและพิเศษไปกว่านั้นนะคะสำหรับวันอังคารแรกต้นเดือนนะคะเป็นวันสมาชิก
อังคารแรกต้น
อืม
ลูกค้าจะได้รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มด้วยค่ะ
โอ้โหเลิศ
ลดมาปรบมือค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมถัดมาค่ะคุณ
ซื้อ
ถัดมาค่ะ
พี่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะ
ไปเลย
โอเค
คะ
number one เชิญค่ะถ้าบำรุงผิวแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้อง makeup ต่อถูกไหมคุณพี่
อ่าใช่
ใช่ค่ะ
ยังไงฮะ เริ่มเลยที่ผลิตภัณฑ์ชิ้นถัด
เริ่มเลย
ค่ะ ต่อมาเราจะมาอ่าในส่วนของเมคอัพกันเลยนะ
มายังไงคะ
อืม
คะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะจะเป็นมาสคาร่าตัวขายดีของ The Face Shop เลยนะ
อ่า
ค่ะ
คะ นี่ค่ะ จะชื่อว่า Facial Big Mascara นะคะ
อืม
ตัวนี้จะเป็นมาสคาร่าที่ปัดแล้วแบบยาวงอนแล้วก็เด้งมากๆเลยค่ะ
โอ้ยตายลาปัดแล้วเด้งดึงเลยค่ะ
จะมีอยู่สองเบอร์นะคะ เบอร์หนึ่งเนี่ยจะทำให้ขนตาของคุณลูกค้าเนี่ยยาวขึ้นในส่วนของเบอร์ที่สองนะคะ
อ่า
จะทำให้ขนตาดูมี volume
โอ
อืม
แล้วก็ทำให้ขนตาดูหนาขึ้นด้วย
้
อ่
ค่ะ
เล
ตัวนี้กัน
า
ิศ
น้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ
อ่า
แล้วก็พิเศษเลยค่ะ โปรโมชั่นจัดโปรวันไทยนะคะ
ค่ะ
จากหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
ค่ะ
บาท ซื้อหนึ่งชิ้นลดเหลือ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
โห
โอ้ยโอ้ยก็คือหนึ่งชิ้นเก้าสิบเก้า
ถูกมากเออเอาไปเลย
บาท
เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
โอเคเดี๋ยววันนี้ถอยขนตาเด้งแล้วต่อไปเลยค่ะคุณพี่ขา
ค่ะ ต่อไปเรามาต่อกับผิวกายเลยนะ
อ่า
บำรุง
ค่ะ
คะ
เลิศอาบน้ำนะคะ
ตัวนี้จะเป็นเจลอาบน้ำนะคะ On the Body ค่ะ
อืม
เขาจะมีทั้งหมดสองกลิ่นด้วยกันนะคะ
ค่ะ สองกลิ่นนะคะ
กลิ่นแรกเลยค่ะ จะเป็นกลิ่น Sweet Love นะคะ
อืม
ตัวนี้จะเป็นกลิ่นของอ่าลูกพีชนะคะ จะให้ความหอมแบบหวาน
ค่ะ
หวานหว
อื
ละมุน
าน
ม
ใช่ค่ะ กลิ่นจะติดผิวกายล้างออกง่าย แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นด้วยค่ะกลิ่นที่สองนะคะ
อ่าก็หอมด้วย
จะเป็นกลิ่นตัวนี้จะเป็นกลิ่นอ่า Happy Beach นะคะ
อ๋อ Happy Happy Beach
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นของ ดอกไวโอเลตนะคะดอกไวโอเลตจะทำให้กลิ่นเนี่ยละมุน
Happy Bliss อืม ค่ะ
อ่
จ้ะ
แล้วก็กลิ่นดูหรูค่ะ
า
ดูแพง แล้วก็ชวนน่าหลงใหลใช่ค่ะ
อุ้ยตายรู้เป็นลูกคุณหนูอ๋อ เหมาะกับพวกเราเลยนะคะ
กลิ่นติดผิวกายนะคะ ล้างออกง่ายให้ความชุ่มชื้นได้ดีค่ะ
ค่ะ เลิศมาก
ค่ะ
ราคายังไงคะ
ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
ตอนหนึ่งขวดนะคะ
ราคาดี
ใช่ค่ะ
ถัดมาค่ะคุณพี่คะ
ถัดมาเรามาต่อกันด้วยเรื่องของอ่า
ยังไงคะ
บำรุงเส้นผมกันดีกว่าค่ะ
อ่าสวยตั้งแต่หัวจรดเท้า
ผิวสวยแล้วผมก็ต้อง
ใช่ค่ะ
จริงๆ มา
สวย
ตัวนี้จะเป็น The Face Shop นะคะ
เส้นผม
Elastin ค่ะ
อุ้ยโทษ
ค่ะ
เป็น แชมพูและ conditioner ที่เน้นในเรื่องของกลิ่นหอมเลยนะคะ
มาเดี๋ยวช่วยซื้อ
อืมแชมพ
อ๋อ
นอกจากกลิ่นหอมแล้วนะคะ
ู
ยังจะบำรุงทำให้ผิวของเราเนี่ย นุ่มสลวย ดูมีสุขภาพดีขึ้นด้วย
อ่าก็คือ
อืม
แชมพูตัวนี้จะมีทั้งหมดสาม
ผมสวย
กลิ่นนะคะกลิ่นแรกเลยค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นกลิ่นอ่า
Kiss the Rose อืม
Kiss the Rose นะคะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นของดอกกุหลาบแล้วก็ลูกแพรค่ะ
อ่
เล
ตัวนี้จะให้
า
look ในอ่ากลิ่นของอ่าความเย้ายวนใจนะคะ
ิศ
แล้วก็ดูเป็นแบบลูกคุณดู
อ่า
ลูกคุณ
แพงใช่ค่ะดูหรูหรา
นี่กราฟิกกราฟิกกุหลาบต้องร่วงลงมาแล้วนะคะอ่าฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ตัวนี้นะคะกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นกลิ่นที่สองนะคะ
ค่ะ
สีฟ้าเลยค่ะ
ค่ะ
สีฟ้าตัวนี้จะเป็นกลิ่นอ่า
Pure Bliss หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อา
กลิ่นนี้นะคะเขาจะเป็นกลิ่นของดอกกุหลาบขาว
อ
อ่าดอกกุหลาบขาวหอม
เป็นกลิ่นที่หอมสดชื่น เป็นกลิ่นสะอาดสะอาดค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นกลิ่นสุดท้ายค่ะมีอ่า
ค่ะ ค่ะ
Love Me นะคะ
อะฮะ
กลิ่นนี้ค่ะเขาจะเน้นแบบว่าอ่าหอมแบบละมุนละไมเลยค่ะ
อืม
ตัวนี้เขาจะเป็นกลิ่นของ Orange Blossom เลยนะคะ
อ๋อ เป็น Orange Blossom นะ
อื ม
ใช่ค่ะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ
คะ ค่ะ
ตัวนี้อ่าจัดมาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
คุณทำไมมันถูกขนาดนี้ร้อยเก้าสิบเก้า
ถูกมาก
ใช่ค่ะ
บาทนี่ปริมาณเท่าไหร่นะคะโทษทีโอ้โ
หกร้อย มลค่ะใหญ่
ใช่
ฮคุ้มมากใช
ขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ
่ ถัดมาค่ะคุณพี่
อ่ะ ถัดมาค่ะ ต่อมาเราจะเป็นในส่วนของบำรุงผิวหน้า
อ
อ่
กันต่อเลยนะ
า
า
เป็นบำรุงผิวหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะจะชื่อว่าเยาวดำ Pure Brightening ค่ะ
อ่า
อา เป็นเพียว
จะเอาใจสาวๆในเรื่องของฝ้ากระ
อ่
อืม
ความหมองคล้
า
อะฮะ
ำ อ่า
อืม
จะมีทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกันนะคะ
ลายผลิตภัณฑ์นี้มีสี่เนาะ
เริ่มเลย
มีสี่อา
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะสารสกัดเขาเนี่ยจะทำมาจากโสมขาวผงไข่มุก แล้วก็ดอก
จ้ะ
white peony ค่ะ จะเน้นเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำ
อืม
ความขาวกระจ่างใสโดยเฉพาะเลยนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญลูกค้าที่ผิวหน้าหมองคล้
อืม
อืม
ำ ไม่สดใสตัวนี้สามารถช่วยได้เลยค่ะ
เลิศมาก
ในเซตของเขานะคะจะมีเป็นโทนเนอร์ค่ะ
ค่ะ
ตัวถัดมานะคะจะเป็นเซรั่ม ตัวที่สามนะคะ จะเป็น emulsion ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัวแบบเข้มข้นเลยนะคะ
เปิด ค่ะ
จะเป็น
จ้ะ
ครีมบำรุงผิวหน้า
อ
อ่
ตัว
า
า
นี้บำรุงได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ที่พูดมานี้ค่ะมีโปรโมชั่นด้วย
อา
วันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นจุกๆเลยค่ะ
ยังไงคะ ค่ะ
ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ถ้าซื้อทั้งเซตเหรอคะ
โอ้โหทั้งเซตเหรอคะหรือว่าชิ้น
หรือว่าต่อชิ้น
ทุกชิ้นลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้นเลย
Oh my นะคะลด
อ๋อโห
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกชิ้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สุดปังมากกับตัวลายผลิตภัณฑ์ของตัวเอ่อเยวดำ Brightening เนาะถัดมาอ่า
ใช่ต่อมานะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะชื่อว่า Energy Seed นะคะ Antioxidant Hydro Serum ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเซรั่มในรูปแบบของน้ำนะคะ
อือ
อืม
หรือเรียกว่าน้ำตบนั่นเอง
หือ อ
อ่า
อ่า
่าเป็นน้ำตบ
ตัวนี้นะคะเป็นน้ำตบเนื้อบางเบามากๆ ใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ
ค่ะ เลิศ
ตัวนี้นะคะจะทำให้ผิวเนี่ยคุณลูกค้าดูกระจ่างใสขึ้น
ค่ะ
เติมน้ำให้กับผิวแถมยังช่วยในเรื่องของการชะลอริ้วรอย
อืม antioxidant ด้วยค่ะ
antioxidant ได้อีกด้วย และที่สำคัญใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะจัดโปรโมชั่นลด
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ค่ะ สุดปังมากนะคะ
ค่ะ
ราคาดีมาก
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถัดมาเป็น
ค่ะตัวนี้จะชื่อว่า Green Natural Seed ค่ะ
ค่ะ
เป็นบำรุงผิวหน้าที่ช่วยในเรื่องของริ้วรอยด้วยนะคะ
อือหือ
ลูกค้าที่ผิวค่อนไปทางแห้งสามารถใช้ตัวนี้ได้เลย
ค่ะ
เพราะยังทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้ว
จ้ะ
อืม
ยังทำให้ผิวเนี่ยกระชับเต่งตึงขึ้นช่วย
ค่ะ อือหือ
antioxidant ให้กับผิวหน้าด้วยค่ะค่ะ
อืม
ในเซตของเขาจะประกอบไปด้วยสี่ตัวหลักเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า จะเป็นในส่วนของโทนเนอร์ค่ะ
โทนเนอร์ค่ะเบอร์
อ่า
โทนเนอร์ใช้เป็นขั้นตอนแรกเลยนะคะ
หนึ่ง ขั้นตอนแรกคือต้องโทนเนอร์เลยหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ ตามด้วยเซรั่ม
ถัดมาเซ
เซ
ค่ะ
รั่มนะคะ
รั่ม
นี
ตามด้วยเซรั่ม
่ เซรั่มจ้า
อ่าแล้วก็
ตามด้วย emulsion ค่ะ
Emulsion นะคะ
อ่า emulsion
นี่ปังมาก
ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นครีมบำรุงผิวหน้าค่ะ
สวยครบจบที่เดียว สุดปัง
อืม
ทั้งเซตนี้จัดโปรโมชั่นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันเลยค่ะ
โอ้ไม่ค่ะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีแต่ของดีโปรลดเลิศทั้งนั้นเลย
ลดราคาทั้งนั้น
เพราะว่าคุณ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าอยู่ในไลฟ์ของเรา Facebook Live The Mall Lifestore Chat and Shop นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่
ผิวหน้าเสร็จแล้วนะคะยังมีตัวสุดท้ายค่ะ
จ้า
จะเป็นบำรุงมือค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราใช้อ่าในส่วนของเจลล้างมือแอลกอฮอล์บ่อยๆ
ใช่
อ่า
นะคะ
มือแห้งเอยอะไร
มือแห้ง
มือเราจะแห้งมากๆเลยค่ะ
เอยใช่
นี่เลยค่ะ แนะนำในส่วนของ hand cream นะคะ เป็นแบบสูตร
ค่ะ
perfume เลย
อ่ามีแบบว่ามีความ
ตัวนี้เป็น hand cream
มีความหอม
น้ำหอมเอยอะไรเอยด้วย
น้ำหอมใช่ค่ะ จะชื่อว่า Perfume Marvel Hand Cream นะคะ
อือหือ
จะมีอยู่สองกลิ่นด้วยกันค่ะ
จ้า
อ่า กลิ่นแรกเลย
กลิ่นแรก
กลิ่นแรกเนี่ยจะเป็นกลิ่นแบบออกแนวแบบหวาน
อ่ะ อ่าฮะ
ค่ะหวานหรูแล้วก็กลิ่นออกแนวเซ็กซี่นะคะ จะเป็นกลิ่นของวานิลาไอริสค่ะต่อไปนะคะกลิ่นที่สองค่ะ
ค่ะ กลิ่นที่สองค่ะ
จะเป็นกลิ่นของอ่า Green Musk นะคะ
อือหือ
ตัวนี้จะเป็นกลิ่นที่แบบออกแนวสะอาด
อ่า
อืม
สดชื่นค่ะ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นกลิ่นของอ่าเบอร์กามอสนะคะใช่ค่ะ
อือหือ
จะบำรุงมือทำให้มือของเราชุ่มชื้นขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ
เลิศมาก
ใช่ค่ะ
มาในสนนในราคาที่แบบว่าลดแน่นอน
ใช่ค่ะ อันนี้คุ้มมาก ราคา สามร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ
เลิศแล้วก็คือเป็นสมาชิกเอยต่างๆเอย
อ่ะ ราคาดี ก็ลด
ได้ลดเพิ่มด้วยค่ะ
วันอังคารแรกของเดือน ก็คือได้ลดเพิ่มนะคะ
อืม
แน่นอนเลยค่ะลดมากก็คือลูกค้า add ไลน์นะคะมาช็อปกับเรานะคะกับ
อืม
Facebook Live ของเราด้วยที่จะแนะนำสินค้าซึ่งเดี๋ยวอยากได้ตัวไหนเดี๋ยวเราช็อปต่อนะคะแต่วันนี้ต้องขอบคุณนะคะพี่แพตตี้มากๆเลยนะคะที่มาให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ เหมือนมาเป็นผู้ช่วยนักช็อปใช่
ข้อมูลต่างๆเป็นผู้ช่วยนะคะให้กับคุณลูกค้าแล้วก็ให้กับเราสองคนได้รู้มากมายนะคะต้องขอบคุณมากเลยนะคะฝากร้านนิ่ดนึงคุณพี่
ใช่ ขอบคุณคะ
ได้ค่ะ ในส่วนของอ่าแบรนด์ The Face Shop นะคะ
ค่ะ
สาขา The Mall Lifestore งามวงวานค่ะ
ค่ะ
ร้านตั้งอยู่ที่ชั้นสองนะคะ
เลิศ
อ่า
ตอนนี้ทางร้านเนี่ยมีโปรโมชั่นดีๆมากมายเลยค่ะ อยากจะให้ลูกค้าเข้ามาช้อปปิ้งกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกค่ะ วันอังคารแรกต้นเดือนนะคะ จะได้รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมด้วยค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเราไปต่อคุณปุ๋ย
เราไปสวยกันต่ออืม
ใช่ไปเลยค่ะแรนนะคะมาต่อกันเลยนะคะซึ่งคุณลูกค้ายังอยู่กับ Facebook Live นะคะ
ใช
The Mall Lifestore Chat and Shop ของเรานะจ๊ะซึ่ง
่ งามวงวาน
อี พี สิบ นี้ยังอยู่ที่เดิมก็คือสกินแคร์กู้ผิวสวยทั้งตัวตั้งแต่หัว
หัว
จรด
จรดเท้า
เท้านะคะซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่นี่เลยต่อกันที่คอสมาเช่ค่ะเราไม่มาแค่สองคนแต่ก่อนอื่นอ่ะถ้าอยากเห็นพี่เขามาช่วยช็อป
คอสมาเช่
add ไลน์ก่อน
อะไรก่อน
add ไลน์หนึ่ง
call to order M งามแล้วก็คลิกเมนูช็อปแบรนด์ศูนย์การค้า
จ้า ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปเจอกับพี่เขาเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณพี
อ่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะอ่าเชิญด้านนี้เลย
่ เชิญเลยนะคะคุณพี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านค มาเช่ยินดีให้บริการค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรเอ่ยคะ
ชื่อปูค่ะ
พี่ปูนะคะวันนี้จะมาช่วยเราช็อปนะคะ
พี่ปู
สินค้าจากแบรนด์ Cos Marche เนาะ
อ่า
ค่ะนะคะ เดี๋ยวให้พี่ปูนะคะ แนะนำถึงแบรนด์
อืม
Cos Marche นิดนึงค่ะ
นิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ ร้าน Cos Marche เป็นร้านรูปแบบใหม่ค่ะ เป็นร้านที่จำหน่ายสินค้าที่อยู่ในเครือเดียวกันทั้งหมดภายใต้เครือของ
ค่ะ ค่ะ
เอส เอส ยู พี ค่ะ
จ้ะ
อืม
อ่าภายในร้านจะจำหน่ายสินค้าทั้งหมด สี่ แบรนด์ค่ะประกอบไปด้วย
ค่ะ
Oriental Princess Q Paste ลลิน
อือ หือ
แล้วก็ Bisu Bisu ค่ะ
อื ม สุดปังมาก เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ชิ้นแรกไหมคุณปุ๋ย
ไปเริ่มกันเลย ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะพี่ปูขาใช่ค่ะ เรามาเริ่มกันที่แบรนด์แรกเลย
อ่าแบรนด์แรกเลย
Q Paste ค่ะ
Q Paste
คุณพี่เล่าถึง Bill Paste นิดนึง
ค่ะ
คิวเพจนะคะจะเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ของ makeup แล้วก็สกิน
ค่ะ
อ่า
แคร์นะคะกลุ่มบำรุงค่ะ
ค่ะ
เป็นกลุ่มสินค้าที่เป็นราคาที่สามารถจับต้องได้ ทุก
อืม
อืม
คนเข้าถึงได้ไลฟ์สไตล์ค่ะ
ค่ะ
เป็นคนรุ่นใหม่นะคะ
ค่ะ นะคะ เป็นคนรุ่นใหม่เหมาะกับพวกเรา
ใช่สำหรับสินค้าตัวแรกตัวนี้นะคะ
ใช่
ค่ะ
จะเป็น Eye and Cheek Color นะคะ
ค่ะ
เป็นตลับกระทัดรัดค่ะ ประกอบไปด้วยอายแชโดว์สี่สีค่ะ ด้านล่างจะมีปัดแก้มนะคะหนึ่งสีค่ะตัวนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ราคาจับต้องได้อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
โอ้ราคา
หนึ่งร้อยเก้า
ค่ะ
ดีมาก
สิบเก้าบาทคุณปังมาก
มาก
เป็นสีที่เป็นสีกลุ่มของไลฟ์สไตล์ที่สามารถแต่ง
เลย
แต่งได้ทุกวันเป็น
ได้ทุกวัน
Everyday Look ค่ะ
everyday look
แล้วก็ถัดมาค่ะคุณพี่ขาเป็น
ก็มาลองกันได้
เป็น Alice Matte Foundation Powder เอส
แป้งนะคะ
พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นแป้งงานผิวค่ะ เสกผิวให้ใสขึ้นภายใน
อ่ะลองเปิด
เก้า วินาทีค่ะ
ค่ะ นี
อ่า ก็จะคือจะเป็นแป้งพับเนาะ
่
ใช่ค่ะ
เบอร์เขามีหลากหลายเบอร์ให้กับคุณลูกค้าเลือกนะ
มีทั้งหมด ห้าเฉดสีเลยนะ
ค่ะ สาวก็คือสามารถมาเลือกลอง
เลือกได้เลย
สีได้เลย ราคา เมื่อกี้
ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
ถูกมากและจับต้องได้มากค่ะถัดมาค่ะคุณพี่ขา
ถูกมากจับต้องได้ราคาดี อ่าถัดมาเลย
ใช่ค่ะจะ
ยังอยู่ที่ Q Paste นะคะ
ใช่ค่ะ จะเป็น
อ่า
ยู วี Expert Protection All Day Brightening Tone Up ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นกันแดดนะคะ เป็นเนื้อ tone up นะคะ
อืม
ลองได้พอทา
อ่าลองลองเลย
try ได้อ่ะ คุณพี่เล่าต่อเลย
อ่าลอง
ตัวนี้จะเป็นเนื้อ tone up เนื้อเวลาทาแล้วจะปรับให้ผิวดูแบบว่ากระจ่างใสขึ้นมาหนึ่งเบอร์ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ก็คือดูไบรท์ขึ้น
คุมไวไม่เหนียวเหนอะหนะคุมมันกันแดดระหว่างวันสีไม่ drop
ไบรท์ขึ้น
เนื้อดีเนื้อสัมผัสได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ว่าเหนอะหรืออะไรยังไง
อืม
ก็คือเกลี่ยง่ายด้วยนะคะ
แป้ง อ่า
ยังไงคะ ราคายังไงนะคะเมื่อกี้หนูทันไหม
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ ในปริมาณที่ สามสิบ กรัมค่ะ
สามสิบกรัมสามร้อยยี่สิบเก้า
สามสิบกรัมก็คือ
บาทนะคะคุ้มค่ามากเลยนะคะ
ถือว่าเยอะนะ
ถัดไปจะเป็นแบรนด์ระรินค่ะ
อ่า ไป
อ่าแบรนด์ลลินยังไงคะ
แบลลาลินไปเลยค่ะนำเลยค่ะ
คุณพี่เดินนำเลยค่ะ
แบรนด์ระรินนะคะ แบรนด์นี้จะเป็นเป็นสารสกัดมาจากเป็นออร์แกนิกนะคะ เป็นสารสกัดมาจากธรรมชาติที่อยู่
อืม
อืม
ที่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นแบบอ๋อเหมือนออร์แกนิกเลยเนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ขึ้นไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับตัวแรกนะคะ จะเริ่มจากตัวสครับค่ะ
ค่ะ
เป็นตัว Daily Scrub นะคะ เป็น Cleanser Scrub ค่ะ ใช้ล้างทำความสะอาดผิวหน้าสามารถใช้ได้ทุกวันด้วยนะคะที่
อ่า
อ่านะคะ
สำคัญเลยตัวนี้มาจากธรรมชาติอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อืมใช้แล้วก็คือไม่ต้องกลัวแพ้นะ
คุณค่ะธรรมชาติ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ค่ะเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Natural เลยค่ะ
อืมราคายังไงคะคุณ
ไม่ต้องกลัวแพ้เลย
ตัวนี้ราคาอยู่ที่
พี่
สามร้อยหกสิบ บาท ในปริมาณที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ
ปรบมือลดมาก
อ่า
แล้วแบบธรรมชาติเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช้ได้นานนะ
นะคะ
ตัวที่สองจะเป็น
อ่า
Ultra Hydrating จะเป็นตัวแชมพูค่ะ เป็นแชมพูสระผมนะคะ
ค่ะ อุ้ยตายแล้วมาที่ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าเส้นผมบ้าง
เส้นผมก็ต้องสวย
ถูกต้อง
ใช่ค่ะตัวนี้จะเน้นทำความสะอาดเอ่อทั้งเส้นผมแล้วก็บริเวณรากผมด้วยนะคะ
อ่า
ใช่ค่ะ ช่วยทำให้ผมชุ่มชื่นค่ะ มีชีวิตชีวาค่ะ
อืม
เฮ้ยเลิศไม่ไหว
ก็คือบำรุงลึก
ใช่ค่ะตัวนี้
ถึงราก
ถึงอ่า
มาจากธรรมชาติอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตายแล้วคุณค่ะ
อ๋อก็คือ
เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยไม่น้อยนะคะ
อืม เราเล่ามาเยอะแล้วสามารถช้อปปิ้งกับเราได้เลย add มาเลยค่ะ at call to order m งามนะคะตามด้านล่างนี้เลย
ค่ะ สแกนหนึ่งอืม
ทักเข้ามาเลยนะคะไป
ตัวนี้ราคายังไงราคายังไง
ค่ะอยู่ที่สามร้อยมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบบาทค่ะ
คุณขา
ก็คือราคาดี
ถูกงานถูกและดีนะคะค่ะแล้วยังมีตัวอื่นด้วย
เป็นแบบ อ่า
มีอีกหนึ่งชิ้นค่ะ
อีกไหมคะ
ทางด้านลาลินจะมีอีกหนึ่งชิ้นค่ะ เป็นตัว Detoxifying Ginseng Body Scrub นะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็น body scrub เนาะ
ใช่ค่ะ เป็น Body Scrub เป็นได้ทั้งสครับแล้วก็มาร์กในตัวเดียวกันด้วยค่ะ
อ่า
อืม
จะช่วยลดสิวนะคะ บริเวณหน้าอกหรือว่าแผ่นหลังได้ค่ะ
อันนี้คือเป็น body อ
อ๋ออันนี้ดีนะ
เป็น Body Scrub
่าโอ้อันนี้ดีนะคะ
อันนี้ดีอัน
ใช่
เหมาะกับคนที่แบบว่ามีสิวหรือมี
นี้ดี ใช่แบบอากาศบ้านเราอะเนาะจะ
มีเป็นผดเป็นผื่นที่หน้าอกหรือว่าแผ่นหลังเนี่ยก็เหมาะสมเลยนะคะคุณ
อ่า
ใช่ค่ะ
ลูกค้านี่ค่ะ
ตัวนี้นะคะ สองร้อย กรัมค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
คุ้มมากเลยอ่ะไปต่อค่ะถัดมาของบีซูบีซูเล่าพี่
อืมคุ้มมากเลยจ้าไปต่อ
ใช่
คุณพี่เล่าของแบรนด์บีซูบีซูนิดนึง
บีซู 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 จะเป็นแบรนด์ของ makeup ค่ะ เป็นความสวยสาวสไตล์สาว
ค่ะ
Parisian ค่ะ
อ้ายปาริเชียงยังไงคุณพี่ปาริเชียงเป็นสาว
ไป
เป็นสาวแบบสไตล์ฝรั่งเศสค่ะ
ยังไง อ
อ๋อปารีสปา
โบฮี
่า
รีสอ่ะได้
ค่ะเป็นอายแชโดว์ที่ผสานเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ
Bonjour อ่าชิ้นแรก
shimmer นะคะ ในตลับเดียวกันค่ะ
อืม
ค่ะ
สวยจัง
เป็นเนื้อแบบกำมะหยี่พอทาแล้วจะเป็นเหมือนกำมะหยี่
อ่าแล้วเขามีสามเฉดให้เลือกอ่าสามเฉดให้เลือกซึ่งวันนี้เราไลฟ์
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทค่
เนาะอ่า
อ่
ะ
เท่าไหร่นะคะ
า
ห้าร้อยเก้าสิบห้าบาท
ถูกมากคุณได้ไปแบบว่า matte ถูกต้อง
สี่เฉดนะแล้วแบบ matte มาแล้วนะ
ห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะถูกมากเลยแชทมาเลยอย่ารอช้าคุณลูกค้าถัดมาค่ะคุณพี่
จะเป็นที่ดัดขนตาค่ะ
อ๋อดูดี
จะเป็นสี rose gold นะคะ
นี่
ก็คือแบบมีอายแชโดว์แล้วใช่ไหมขนตาก็ต้องเด้ง
ค่ะ เราก็ต้องเด้งก็ต้องจบ
งอนถูกต้อง
ก็คือต้องหนีบราคาเท่าไหร่คะคุณพี่ขา
ตัวนี้ถ้าเป็นตอนนี้มันจะจัดรายการอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ค่ะเป็นแป้งฝุ่นค่ะ
เป็น Silky Translucent ค่ะ Loose Powder
อ่า
อ่าแป้ง translucent
ค่ะ
Translucent คือเป็นแป้งที่แบบว่า
เป็นแป้งฝุ่นคุมมันเน้นงานผิวค่ะ
ไม่ไม่มีสีเนาะถูก
ถูกต้อง
ไม่มีสีใช่ค่ะ
ไหมเป็นโปร่งแสงแหละนี่
ใช้ touch up ระหว่างวันได้นะคะ
อ่าเติมได
ไม่รู้จะยังไงให้สวยงามนะคะ
้ ก็
อ่า นี่ touch up ระหว่างวันได้ เข้ามาใน packaging ที่น่ารักมาก
น่ารักกระทัดรัดพกพาสะดวก
ๆเลยนี่ ถูกต้องค่ะ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ่า ตัวนี้ สิบสี่ กรัมค่ะ อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบห้า
อ๋อเก้าร้อยเก้า
บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้า เราไป
อ่า
go ต่อที่ Oriental Princess ค่ะมาที่แบรนด์ถัดมาเลย Oriental Princess ค่ะยัง
อ่าต่อเลยที่แบรนด์ Oriental Princess
ตัวนี้จะเป็นวิตามินซีตัวดังของ Oriental Princess นะคะถ้านึกถึง
ค่ะ
Oriental Princess ทุกคนก็จะนึกถึงวิตามินซีนะคะ
ค่ะ
อืม
ตัวนี้เป็นวิตามินซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มี
ค่ะ
อ่า
ความเข้มข้นอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ค่
สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เลิ
ะ
ศเลิศมากนะ
อ่า
ทำคุณใสด้วยวิตามินซีในตำนานค่ะ
เลิศมาก แล้วเป็นวิตามินซีตัวที่เป็น Advanced Brightening Serum เป็นเนื้อเซรั่ม
เนื้อเซรั่ม
ใช่ค่ะ เป็น pre serum ใช้ทาก่อนครีมบำรุงได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนได้เลยค่ะ
อ่า
อ่า ก็คือช่วยทำให้หน้าเรานี้แบบใสเลย
อ่า
ใช่ค่ะ
สวยเลยนะคะ นี่ ซึมง่าย อืม
ซึมแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยใช่
ซึมง่าย
ซึมเลยตอนนี้ยังไงคุณพี่
ไหมคะ
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ราคา
สาม สามสิบมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ
เซรั่มราคาด
คุ้มมากใช่
ี
เราวิตามินซีร้อยเปอร์เซ็นต์คุ้ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
มากนะคะ กับราคา แปดร้อยเก้าสิบห้า บาทนะจ๊ะ
อ่า
คุณลูกค้า
ต้องซื้อออนไลน์ call to order M งามด้านล่างนะ
ต้องซื้อ Call to Order เท่านั้นจ้า
คะสแกนได้เลย
Chat and Shop ของเราจ้า
จ้า
ซึ่งเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังอยู่ใน Facebook Live นะคะ The Mall Lifestore Chat and Shop จ้า
ใช่ Chat and Shop
วันนี้เราจะสวยแต่หัวจรดเท้าเลย่นะคะ
ใช อ่า ไปต่อ
ต่อมาเลย ต่อมาคือ item
ได้ค่ะต่อไปจะเป็น Underarm Care Pure White ค่ะ
ค่ะ
เป็นสครับ Underarm ค่ะ สครับผิวใต้วงแขนนะคะ
ค่ะ
อืม สำหรับสาวๆที่มีปัญหาใต้วงแขน
ใช
ใช่รักแร้ไม่
นะคะก็สามารถใช้ได
่
เรียบเนี้ยนรักแร้ไม่กระจ่างใส
อ่าฮะ
อ่า
ตัวนี้ช่วยทำให้รักแร้กระจ่างใสค่ะ
ก็คืออ๋ออ่าราค
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้ค่ะราคา
า
หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ
อุ้ยตายดิฉันตกใจมาก
ราคาดี
ราคาแบบว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้า
ราคาดีมาก
บาท กับสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ย
กระจ่างใส
เลิศนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถือว่าคุ้มมาก คุณลูกค้าต้องแคป
แคปหนึ่งสองสาม
แล้วไปซื้อนะคะ
at call to order M งามด้านล่างเลยจ้า
จัดไปค่ะ ถัดมาค่ะ คุณพี่ขา
ค่ะ ถัดไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดังอีกหนึ่งตัวเหมือนกันค่ะ
จ้า
เป็น Cuticle ค่ะ
อืม
ตัวนี้เป็นตัว Cuticle Hair Treatment เป็นตัวบำรุงเส้นผมนะคะ
อ่า
จากตัวที่ขายดีที่สุดอะค่ะ จะเป็นตัว Damage Hair คือสำหรับผมแห้งเสีย
อ่า
โอ้ย
สำหรับคนที่ทำสี
ใช่
โอ้ยแรงมาก เหมาะกับดิฉันมาก
ยืด
วันนี้ทุกอย่างเหมาะกับฉันอ่ะ
อะไรพวกนี้ค่ะโดนเคมีมาเยอะๆ จะลดอาการแตกปลายของเส้นผมได้ค่ะ
อืม
ราคาเท่าไหร่
เป็น hair
ตัว
เอ่ย
serum plus sunscreen
นี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ
ตายแล้วคุณค่ะคุ้มมากเลยนะคะคุณ
ราคาดีนะเรียกว่าแบบเป็นสี่แบรนด์ที่แบบดีๆทั้งนั้นเลย
สุดปังมากจาก Cosmache นะคะอ่าฝากให้พี่ปูฝากถึงแบรนด์คอสมาเช่นิดนึง
คอร์สมาเช่
ค่ะ ฝากร้าน Cosmache ด้วยนะคะ
จ้ะ
ทางร้านเราจำหน่ายสินค้าทั้งหมด สี่ แบรนด์ค่ะ มี Oriental Princess ค่ะ มี Q p a s t ลาลิน แล้วก็ บีซูบีซูนะคะ Cosmache จะอยู่ชั้นสองนะคะ
ค่ะ
สำหรับหน้าร้านนะคะ จะมีส่วนถ้าเป็นสมาชิกจะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็
อืม
จ้า
ถ้าคุณลูกค้านะคะ สมัครสมาชิกครั้งแรกค่ะ จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท เมื่อซื้อครบ ห้าร้อยบาทค่ะ
อืมอ่า
โอ
ครั้ง้แรกคือซื้อ
เยอะนะ
ห้าร้อย ก็คือลดไปเลยหนึ่ง
ใช่
หกร้อย
ร้อย
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับเดือนถัดไปค่ะลูกค้าจะได้รับส่วนลดอยู่ที่
อ่า ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ วงเงินไม่เกิน สามพัน บาท
อ่
โอ
ค่ะ
้
า
สำคัญถ้าเกิดเป็นเดือนเกิดลูกค้าจะรับส่วนลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วงเงินไม่เกิน
โอ้เยอะ
สี่พันบาท
อ๋ออันนี้เยอ
โอ้ยเล
ค่ะ
ะ
ิศคุ้มมีแต่คุ้มและคุ้มและคุ้มนะคะกับ
ใช่ค่ะ
Cosmache นะคะเดี๋ยวเราขอบคุณพี่ปูมาก
ใช่ค่ะ
ๆ เลยที่วันนี้มา
อ่า
ได้ค่ะ
แนะนำสินค้าให้กับลูกค้า
ใช
Chat and Shop ของเรานะคะ
่ ค่ะ
ยินดี
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากเลยค่
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก
ะ
ะอ่า
ค่ะ
คุณขาวันนี้สกินแคร์กู้ผิวของเรา
มัน เลิศมาก
สวยตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยสวยทั้งตัวเลยนะคะ
จรดเท้า
อี พี สิบ วันนี้เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ก็คือดูจบก็คือแบบมโนแล้วแบบจินตนาการแล้วว่าเราจะซื้ออะไรบ้างเราก็สวยทั้งตัวใช่ไหม
สวยแน่นอนอ่ะ ถูกต้องถูกต้องเลยนะคะ
อ่า
อย่าลืมคุณลูกค้าช้อปปิ้งกับเราอ่ะ อย่าลืมเก็บใบเสร็จเอาไว้
เก็บใบเสร็จ
ก็คือสามารถมาแลกกับโปรโมชั่นในศูนย์การค้าของเราได้ภายในวันหลังได้นะคะ
โปร วันหลังได้ ใช่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็คือคุณลูกค้าติดตามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนยังไงคะ
ใช่ ต้องลากันไปก่อนอ่าสวัสดีค่ะฉันไปแล้วนะ
สวัสดีค่ะ